เออ สร้างก็โต้งกันสิว่า
เขาไปตรงเลย ครับไปยื้อซองบานี้
เพื่อสิหย่อเห็น
คันเห็นหนูก็สิชื่อว่าสิเอื้อยปืนมา
เออปืน
มันก็หนูบ่แม่นหนู
นี่บักสร้างมั่วกันอย่างนี้บักมั่วตลอด
มันบ่เป็นหนูพอทีเลยสิหนู
หนูปริญญาปริญญาโทยังสูงกว่าอีก
ว้ายเอียงโซ่หน่อยนึงก็แม่น
นี่วางเขาหนูอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ คืนนี้ลูกกันเนาะมื้อนี้มื้อนี้มาว่างปลาอ้อยเลยมื้อนั้นมื้อนั้นว่างปลาอยู่ข้าวมื้อนี้ว่างปลาอ้อยพูดรถยิ่งหนูผมพูนเบิ่งเด้อครับ เด้อพูนเห็นบ่
หมอพี่หมอ
เห็นหัวบ่น่ะนี่รถมายิงหนูนี่
มาใกล้เลยเหมือนนี้มาใกล้
เออนี่รถยิงหนูผมน่ะเห็นบ่ เป็นไดเป็นได
มาตรฐานบ่
เออฐานบ่นี่พี่น้องนั่น
มาใกล้ดูมาใกล้
อืม มาใกล้ครับ มากันหลายคนพูน เห็นบ่
ขึ้นออกอยู่ได้หน่วยอย่าง
พูน อืมพูน พูนทีมงานเก่าทีมงานเดิมพี่น้องเบิ่งโอ้เบิ่งเขาตัดอ้อยแล้วเนาะ พูนเบิ่งบรรยากาศ เนาะ คืนนี้รู้กันสันว่านี่
ย่าเบิ่งบ่หุ่นบ่
บ่ต้องย่าง
เออเออ
สามแต้มครับ สามแต้มแล้วครับผม สามแต้มแล้วเนาะ สามแต้ม เมนูผัดหนู
ไม่ใช่หนู
<coughs> เมนูผัดหนูนี่ ได้หนูมากกับผัดหนูแล้วครับนี่ พี่น้องเอ้ยแซ่บๆเนาะพวกกะเพราขึ้นหน่อยเด้
ไม่ได้ลงไปข้างล่างอันนี้มันตายหมดแล้ว
บ่มี บอกข้างล่างข้างล่างของหลาย เมนูผัดหนูครับนี่ ผัดหนูแซ่บๆไปยิงมาเมื่อคืนนี่ครับ